ิทานอีศบเรื่องลากับม้าทหารลาตัวหนึ่งแบกสัมภาระอันหนักอึ้งไว้บนหลังหลีกทางไปเจ้าลาศกกระโบกม้าทหารตวัดไล่ด้วยเสียงอันดังลาจึงหลีกทางให้พลางเฝ้ามองดูม้าทหารผู้งามสง่ายอยู่ในเครื่องประดับเต็มยศอย่างโก้หรูนั้นเยองย่างผ่านไปเมื่อย้อนมองดูตนเองแล้วลาก็ได้แต่นึกอิจฉาในลาบยศของม้าทหารแต่ทว่าหลังจากม้าทหารได้รับบาดเจ็บในสนามรบและมีอาจออกสนามได้อีก มันก็ถูกส่งมาทำงานหนักในไร่ในนาต้องลากเกวียนที่บรรทุกสัมภาระหนักหนักทุกวันอย่างต,าตราตรำลามองอดีตมาทหารอย่างเวทนาและเข้าใจชีวิตได้มากขึ้นนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่หลงในยศศักดิ์เมื่อตกต่ำแล้วมักโดดเดี่ยวและเจ็บปวดไม่ควรค่าแก่การที่เราจะอิจฉาพุทธภาษิตอรติโลกนาสิกาความริษยาเป็นเหตุให้โลกพินาศ